ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC คุณแม่ทุกท่านตอนเช้านะคะ นี่เป็นตลาดสดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ คุณแม่เห็นไหมอาชีพของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขาย gift shop ด้วยค่ะ คุณแม่มาตลาดเช้าขาย gift shop นะคะ ค่ะ มีแต่สวยๆค่ะ gift shop ของคุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ขาย gift shop ด้วยค่ะ เพราะว่า คุณแม่ขายทุกอย่าง ไม่ขายแต่เรือรบ สากกระเบือก็ขายแล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ตึงตัวมาก การขายผ้าไหมก็ตึงตัวเงียบไปทุกอย่างค่ะ คุณแม่ก็เลยเอา gift shop มาขายค่ะ มาเพิ่มเติม ทองเคก็ขายเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ตลาดสดเทศบาลจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นตลาดสดตอนเช้า เพราะว่า มันจะเป็นไม่มีโครงหลังคานะคะ มีอยู่โครงหลังคาอยู่ด้านบนแต่มันจะเป็น คนมันล้นตลาดออกมาค่ะว่าค่ะวางขายตามถนนนะคะ ใช้ร่มเอาค่ะ ใช้ร่มกันแดดกันฝนเอาค่ะ ค่ะ ตลาดสดตอนเช้าจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ คนก็เดินสัญจรเยอะอยู่ค่ะ คุณแม่ก็เอา gift shop มานั่งขายค่ะ คุณแม่ขาย gift shop นะคะ ค่ะ ของ9 บาท10 บาทค่ะ มันก็พอหยิบพอจับ พอเอื้อมมือถึงค่ะ คุณแม่เอาขายทุกอย่างค่ะ ค่ะ gift shop ของสวยของงามนะคะ คุณแม่ขายนะคะ คุณแม่สู้นะคะ คุณแม่เป็นนักรบแม่ค้าค่ะ เป็นนัก <laughs> ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ในตลาดสดทุกอย่าง คนเดินเยอะแยะค่ะ ค่ะ การค้าการขายทุกวันนี้ก็ มีแต่คนบ่นว่าเงียบมากค่ะ ไปตรงไหนก็เงียบเติมแต่น้ำมันไป ค่ะ บางทีก็เติมแต่น้ำมันได้แต่ค่าน้ำมันกลับบ้านกับค่าปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าการตลาดมันเงียบมากค่ะ ค่ะ คุณเดินอยู่นะคะ เดินค่ะ เดินแต่เดินซื้อแต่ของจำเป็น ถ้าของไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อเหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละ ค่ะ นี่ของคุณแม่ คุณแม่เอา gift shop มาขายนะคะ คุณแม่วางกับพื้นเลยค่ะ เขาเรียกว่าเทกองเลยค่ะ เทกองเลือกเลยนะคะ ค่ะ ขายปลาค่ะ มุมนี้เขาขายปลาสด ค่ะ ฟังแต่ว่าตลาดสดขายทุกอย่างค่ะ ก็เดินเยอะแยะค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ของคุณแม่ทุกคนนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ